วันนี้เที่ยง เที่ยงแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้ว ไปดูใน ยูทูบ อีกแล้ว ตำหลวงพระบางท่าน ตำหลวงพระบางก็จะทำเส้นใหญ่ๆ เหมือนเส้นใน เส้นใหญ่เนาะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เขาบอกว่าตำหลวงพระบาง เราก็ลองทำ แต่ตำของหลวงพระบางของคนเพื่อนบ้านเราเนาะประเทศลาว เขาก็จะเหมือนคนไทยเรานี่แหละ กินผักเนาะพี่น้อง มีผักอะไรเขาก็ใส่ใส่ แต่บังเอิญพี่อ้อยหาผักไม่ได้ พี่อ้อยก็มีแค่มะกอก มะเขือ กระถิน มะเขือเทศ พี่อ้อยไม่กิน ไม่กินปูปูดองนะ ปูเค็มพี่อ้อยไม่กิน พี่อ้อยก็ไม่ใส่จ้า มาเรามาลุยกันว่า มันจะแซ่บ แต่ว่า ไม่รู้คำว่าแซ่บไม่แซ่บของของเขาเป็นยังไงเนาะ เพราะเราไม่ได้ชิม เราแค่ดูในช่อง ยูทูบ ว่าเขาใส่นู่นนี่นั่นนั่นก็ใส่ตาม ก็มาเอาตามปูปลาร้าบ้านเรานี่แหละ น่าจะรสชาติชาติคล้ายกัน ชิมก่อน อืม อร่อยในแบบฉบับของเรา ถ้าเป็นภาษาทางใต้ก็ อร่อย <laughs> ถ้าเป็นคนลาวก็แซ่บแท้ๆแซ่บหลายแซ่บว่า มีแกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลากระแยง มา เราก็จะซั่วใส่ เส้นขนมจีน โอเค คลิปนี้ทำไว้สั้นๆ ให้พี่น้องดู แล้วเรามาลุยต่อกัน